มื้อนี้มากินข้าวต้ม ร้านข้าวต้ม หรูหราเหลือเกิน ตัวนี้คือ present ของสดนะคะ เลือกได้ชี้ได้ มีราคาติดอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็ เลือกไปทำอาหารได้เลย อยากทำอะไร ของสดทุกอย่าง อันนี้ ปลา นู่น หอย หรือ อาหารก็คือเลือกได้เลยในตู้ อ่ะส่องไปนะจ๊ะ อยากกินอะไรชี้เลย อันนี้ร้านอาหารอะไรนะคะ เสฉวนกวางตุ้งอะไรแต้จิ๋ว แต้จิ๋วข้าว ข้าวต้มแต้จิ๋วกับซีฟู้ดแต้จิ๋ว โอ้โห presentation ดูดีมากๆ บอกเลยว่าดูดีสุดๆ อ่ะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้อะไรคะ อ๋อ ผู้ควบคุมท้องทะเล เพราะว่าอันนี้ อันนี้ไง เอามาจาก เอามาจากสะดือทะเล อ่ะ หม้อตุ๋น หม้อต้ม มีแต่ละอย่างก็มีราคาติดไว้นะคะ อะไรจะตุ๋นจะต้มก็เลือกเอา อือหือ ร้านข้าวต้มในเซี่ยงไฮ้ ช่างเป็นร้านข้าวต้มที่หรูหราจริงๆ นี่อะไรคะ มะเขือ แต่ไม่เขียวมะเขือขาว
ที่มีแอนโทไซยานิน
ดูบวกเขาดิ
มันไม่ใช่คะน้านะใบมันอะ
ใช่แต่ว่าพี่พรชัยก็อ่านว่าคะน้า
เป็นคะน้า
อันนี้อันนี้บวกดูดิใหญ่มาก
บวบ โอ้ยนี่พริกหยวกขนาดมหึมาป๋าเอาป๋าเอาป๋าเอามือไปเทียบเทียบมือไปเทียบ
ต้องดูไอ้ตัวนี้ผม
อะไรคะ อุ้ย ปูจ๋าปู อะไรอะปลาหินเหรอ
ปลาหินมันซาลาแมนเดอร์
ซาลามันเดอร์เฮ้ยมีขาด้วย
มีขาด้วย
ใช่ กินด้วยเหรอเนี่ย คืออย่างที่บอกเนอะเพราะว่าอะไรนะคนจีน อะไรที่มีขาที่กินหมดยกเว้นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะเฮ้ยเป็นซาลาแมนเดอร์จริงด้วยมันมีขา
ฮะ
เขาไม่กินตัวเองหรอก
เออ
นี่ ปูฮัลโหลปู ฮัลโหลเขาก็ไม่กินตัวเองเหมือนกัน เฮ้ย ป๋า เขาถึงขนาดอันนี้ถูกมัดกล้ามไว้ เราอย่าสบตาเขาไม่กินหรอกฉันไม่กินแต่คุณพระคุณเจ้า นี่เต่าอันนี้อันนี้อันนี้
นะคนที่ชอบนะ
อันนี้อันนี้คือเต่านี่คือตะภาพ นี่ตัวตัวอย่างนี้คือตะภาพอันนี้คือเต่า ไม่กิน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  คนไทยไม่กิน อ๋ออันนี้ก็คือสารพัดหอยและสารพัดกุ้ง ไม่กล้ากินเลย ไม่กล้ากินจ้า เฮ้ยแต่ดูดูดูนี่ เขาทำปลาว่ายเข้าไปข้างใน สรุปแล้วตอนนี้เรา อยู่ใต้น้ำนะคะ อยู่ใต้น้ำ ไม่เพราะว่า
อะไรก่อน
restaurant guide ก็นี่ไงหงอคงคุมเจ้าสมุทรไง
อ๋อ
อันนี้ กระบอกนี้ดึงมาจากสะดือทะเล ไปชิงมาอู้แต่นู่นเลย นู่นสุดทางสุดทางป้า ดอกไม้แดงแจกันดอกไม้แดงผนังออกสีเขียวเล็กน้อยแต่ว่านี่
ตลอดไม่ใช่
นี่ต้องดูอันนี้ต้องดูอันนี้นี่นี่นี่คุณหมอ เรานี่อยู่ใต้น้ำลูกค้าทุกคนอยู่ใต้น้ำเพราะว่านี่คือ ปลาฉลามแล้วขอโทษนะคะอ๋อขอโทษว่ายเข้านะคะ
นี่นี่ ดึงพลังเวท
ว่ายเข้าค่ะ นี่ ลายตาราง โดนดักแล้วโดนดักแล้วครับ
ที่เราชอบ
ใช่อ่าอันนี้ก็คือ ของโปรดคุณหมอเลยคือชื่ออะไรนะ ต้นไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ฟ้าฉาย
ฟ้าใส วินเทอร์เบอรี่
ก็ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งนะคะแต่ว่าเขาตกแต่งอะ เพดานข้างบนเนี่ยก็จะเป็นคลื่นน้ำ คลื่นน้ำทั้งหมด
ขอ
มีหนำซ้ำนอกจากคลื่นน้ำแล้วยังเป็นเงาสะท้อนด้วยนะจ๊ะ
ลูกปลา
ใช่ไง
มันคือเป็นปลาหรือมัน
แล้วปลาปลาปลามันมันลักษณะมันเป็นฉลาม แล้วเป็นปลาที่ว่ายเข้าตลอดด้วยนะคะ อ่ะ กรุบกริบกรุบกริบ เป็นการทำฮวงจุ้ยในร้านอาหารซึ่งดูกลมกลืนและทันสมัยมากๆค่ะ นอกจากทำเคล็ดนอกจากทำเคล็ดบนเพดานแล้วนะคะนี่นะคะ ว่ายขึ้นมาถึงเคาน์เตอร์ บาร์น้ำแล้วที่บาร์น้ำก็จะมีอุ้ย ควายจ้าควาย เคล็ดเพื่อความมั่งคั่งนี่ดักกินเลยนะยืนมองยืนมองไปทางนู้นนุ่นยืนมองประจันหน้าประตูเลยทางเข้านู่นนะคะ เอาจริงดี <laughs> ก็ควายก็ถือว่าเป็นเคล็ดอุดมสมบูรณ์แบบหนึ่งนะ และนี้คือที่เราเห็นเมื่อกี้อ่ะเขาใช้เคล็ดฮกกับหัวด้วยนะคะแล้วก็รับผนังเขียว ดอกไม้แดง โอ้โหที่นั่งห้องอาหารคือ สุดมาก
อ๋อ เป็นท่าเอียง
มองเลยคะ อ๋อโอเค
อ๋อ
ข้างบนก็ดักอีก
นี่คือเข้าห้องน้ำ
ดักตลอด
ไปทางไหนต่อ
ฮะ มาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
มาแล้วออกไม่เป็นเลยนะจ๊ะ ร้านอาหารไม่มีเล็กๆนะคะมีแต่ใหญ่ๆดูข้างหน้านึกว่าเล็กที่ไหนได้ตอนนี้เรากำลังจะมาห้องส่วนตัว โชว์
เขาตกแต่ง
อืม สวยงาม ดอกไม้ชมพูคือที่สุดของที่สุดในยุคนี้
ใช่
ชมพูและม่วง
ไปไหนก็เจอชมพูม่วงแดงี
ส ของยุคเก
ยุคเก้า
ใช่
้า
สีของยุคเก้าครับ
สีของอีกเก้า
ร้านนี้นะคะอยู่ชั้นสามของตึกนี้ ที่ขึ้นชื่อที่สุดคือข้าวต้มหม้อดิน กุ้งและปูเต็มๆอร่อยมาก แล้วตึกคือตึกหัวมุม อยู่หัวมุมเลย สี่แยกแยกใหญ่มากสี่แยกคือบิ๊กบึ้มสบุมตรีนะคะ แล้วดูความใหญ่โต ของหัวมุม ดูอ่ะแล้วก็นี่เลยทางม้าลาย ตรงมาถึงลานหน้าบ้านลานข้างหน้าของบันไดแล้วดูบันได บันไดคือไม่สวนทางเลยนะไม่มีเหลี่ยมมุมสวนทาง โค้งมนแวบ
เขาก็จะยกขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ ยังเห็นอยู่บ้าง ยกขึ้นนิดหนึ่ง แสงไฟเต็มที่แล้วตรงข้ามจริงๆแล้วตรงข้ามนะคือธนาคาร นะธนาคาร วิ่งเข้ามาเรื่อยๆวิ่งเข้ามา คือเส้นเส้นทางที่เห็นจากตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นเส้นทางที่วิ่งลงมาจากสะพานด้วยนะเส้น เส้นนี้นะคะเส้นตรงๆเส้นที่เห็นรถเมล์คือเส้นที่วิ่งลงมาจากสะพานด้วยสะพานก็น่าจะห่างไปสักประมาณสองสามร้อยเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ใช้ได้เลยแล้วก็ ตั้งชื่อ ตึก รับ รับปะทะนิดหนึ่ง มีเกาะกลางรับปะทะนิดหนึ่งแต่ตรงที่เกาะกลางนะคะก็จะเป็นดอกไม้ สีชมพู นี่ทุ่มเทมาก เดินตากฝนมาให้ดู ดอกไม้สีชมพูอีกแล้ว ยังไง ยุคนี้นะมีแต่ชมพูม่วงชมพูม่วงอย่างเดียวเลย ใช่ค่ะ รอบตึกอันนี้คือพลาซ่าที่เขาอยู่เอาละค่ะหนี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 ฝนตกแล้ว